สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราค่ะพลอยค่ะ
บีค่ะ
ค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ รุ่นยอดนิยมนะคะ กับเจ้า CLA200 Urban W117 คันนี้นะคะ
ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 ค่ะ และเลขไมล์นะคะอยู่เพียงแค่ 69,000 กิโลเท่านั้น เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะรถสวยพร้อมใช้งานค่ะ ด้วยชุดแต่งนะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ เป็นสีเงินคาดดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และมาที่ไฟหน้านะคะอยู่ที่เป็นไฟหน้า High Performance นะคะ ก็คือเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ และคันนี้นะคะพิเศษด้วยลายล้อแม็กนะคะ เป็นแบบ 5 ก้านคู่เป็นโทน two-tone นะคะ ขาวดำทำให้รถคันนี้ยิ่งดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และตัวรถนะคะก็โค้งมนนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะชอบนะคะ เพราะว่าเป็นตัวกระจกแบบไร้ขอบนะคะ และที่พิเศษสุด ๆ ของคันนี้นะคะ ก็คือไฟท้ายค่ะ เป็นแบบผีเสื้อนะคะ ซึ่งให้ความสวยโฉบเฉี่ยวมาก ๆ เลยนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ ขับรถออกไปนี่สวยโดดเด่นที่สุดในท้องถนนเลยค่ะ และด้วยความอเนกประสงค์นะคะ ฝาท้ายนะคะ ด้านหลังสามารถจุของได้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง ถุงกอล์ฟนะคะ ก็เรียกได้ว่ารถคันนี้ได้ทั้งการใช้งาน แล้วก็อเนกประสงค์ค่ะ
เครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซีเทอร์โบ 156 แรงม้านะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมภายในกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนค่ะ เบาะหนังอาทิโคทรงสปอร์ตนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ค่ะ และสามารถ memory ได้ 3 ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ การันตีเลขไมล์แท้ค่ะ ไม่มีชนหนักและไม่จมน้ำค่ะ ในส่วนของออปชันนะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องหลังนะคะ กล้องถอยจอดค่ะ และ Ambient Light นะคะ ถึง 12 สีเลยค่ะ ออกป้ายแดงราคา 2,150,000 บาทค่ะ แต่คันนี้เราขายเพียงแค่ 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ และพร้อม warranty นะคะ 1 ปีหรือ 25,000 กิโล และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าว่าเราจะมีรีวิวรถคันไหนให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ